สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ เพื่อนนักเทรดสมาชิกแฟนเพจไข่นุ้ยเดย์เทรดสร้างรายได้วันละพัน และผู้ที่ติดตามในคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็มี inbox ถามกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับว่าทำไมหุ้น TKN นะครับทำไมถึงร่วง DOD อะไรอีกหลายๆตัวนะครับ ถามกันมา ก็ เรามาดูกราฟกันก่อนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น TKN นี่เลยครับจี๊ดเลยนะครับ ลองดูใน time frame หกสิบ นาทีนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ โอ้โห นี่เลยครับ อีกตัวหนึ่งที่ถามกันเข้ามานะครับ ก็คือเจ้า DOD นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ โดนเทจี๊ดลงมาเหมือนกัน อีกตัวหนึ่ง ICHI นะครับ ICHI ก็นี่นะครับปี๊ดเหมือนกัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทั้งสามตัวนี้นะครับ เท่าที่ไข่นุ้ยไปหาข้อมูลมาเนี่ย ก็จะเป็นหุ้นที่มีการเข้ามามีโครงการที่จะมาลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจของเรื่องของกัญชงนะครับ การทำกัญชงทั้งเรื่องเครื่องดื่มและเครื่องสำอางต่างๆ อีกหลายๆตัวที่ยังไม่ได้กล่าวถึงตรงนี้นะครับ ก็แว่วๆมาว่านะครับ แว่วๆมาว่าจะมีการปรับหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการใช้การออกใบอนุญาตการใช้กัญชงในการดำเนินการในเชิงธุรกิจนะครับ ซึ่งนักลงทุนหลายๆส่วนก็มองว่าในตรงการปรับหลักเกณฑ์ตรงนี้นี่อาจมีผลกระทบต่อบริษัทที่จะเข้ามาดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับกัญชงนี้นะครับ ก็เลยมีความตื่นตระหนกกันก็รีบเทขายกันออกมาก่อนอะไรต่างๆทำให้หุ้นอีกหลายๆตัวนะครับ ที่เกี่ยวกับธุรกิจกัญชงนี้ก็มีการโดนเทขายออกมาแล้วก็ราคาก็ร่วงอย่างที่เห็นนี่เลยครับ ตัวนะครับที่เข้ามาเล่นลงมามาลงทุนในธุรกิจที่มีโครงการที่จะมาลงทุนในธุรกิจเกี่ยวกับเจ้ากัญชงเนี่ย ก็ก่อนหน้านี้ก็มีราคาที่ขึ้นค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ หลายท่านก็มีได้กำไรทำกำไรกันไปนะครับ แต่จู่ๆมามีการมีข่าวออกมาว่าเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีการปรับหลักเกณฑ์ขึ้นมา ก็เลยมีการเทขายออกมานะครับ ถึงถ้าอย่างไรแล้วเนี่ยวันนี้เท่าที่ดูสถานการณ์แล้วเนี่ยไข่นุ้ยมองว่าน่าจะตัดขาดทุนยอมยอมขาดทุนหรือท่านที่มีกำไรอยู่ก็อาจจะ take profit ออกมาก่อนได้น้อยก็ช่างมันนะครับ รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ ให้มีการสร้างฐานแล้วก็รอไปเก็บในราคาต่ำๆในการเล่นรอบใหม่จะเป็นผลที่ดีกว่านะครับ เป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ วันนี้ใครที่ มีกำไรอยู่บ้าง หรืออาจจะบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยเนี่ยถ้าสถานการณ์ในลักษณะนี้ไข่นุ้ยมองว่าน่าจะ take profit หรือว่า cut loss ออกมาก่อนดีกว่านะครับ รอ ข่าวรอความชัดเจนในเรื่องของ ข้อมูลที่ออกมาของแต่ละบริษัทก่อนว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยการลงของ ราคาตรงจุดนี้เกิดจากอะไรแล้ว เมื่อมีการสร้างฐานและมีการ เก็บของไล่ราคาขึ้นมาใหม่ก็ค่อยมาเล่นในรอบใหม่กันตรงนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็เซ็ตก็ย่อตัวลงมานะครับจนถึงปิดเที่ยงนี้ก็อยู่ที่ลบ สี่จุดห้าสี่ จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ก็วันนี้ก็ยังแดงอยู่มาลุ้นกันว่าช่วงบ่ายนี้นะครับ โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจกัญชงเนี่ยจะได้รับผลกระทบ กันมากน้อยเพียงไรและจะส่งผลกระทบต่อในภาพรวมของตลาดกันอย่างไรบ้างนะครับก็ช่วงบ่ายที่ก็ลุ้นกันแล้วก็รอดูด้วยความ ระมัดระวังนะครับอาจจะ แบ่งขายออกมาหรือออกมาทั้งหมดเพื่อมาตั้งหลักดูสถานการณ์กันก่อนก็ได้นะครับรอให้นิ่งๆมั่นมั่นคงก่อนนะครับแล้วค่อยเข้ามาเก็บของเริ่มเล่นกันรอบใหม่แต่โดยมองว่าในรูปแบบนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ คงมีคำแนะนำ สั้นๆให้กับเพื่อนๆนักลงทุนเพียงเท่านี้นะครับช่วงบ่ายมาลุ้นกันเล่นด้วยสตินะครับเล่นด้วยสติ อย่าใช้อารมณ์ในการเล่นเด็ดขาดครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับสู้ๆครับสวัสดีครับ